นี่ที่รักนี่มันก็เดือนมิถุนายนแล้วนะที่รักยังไม่ออกไปหางานทำอีกหรอเดี๋ยวก็ไม่มีเงินมาซื้อปุ๋ยไปทำนาหรอก
จริงๆเขาก็อยากออกไปทำตั้งนานแล้วแหละแต่ว่า เขาเป็นห่วงที่รักอะทำยังไงอะ
โอ้ที่รักจะห่วงเขาทำไมที่บ้านก็ติดกล้องไว้ตั้งหลายตัวถ้าที่รักคิดถึงเขานะก็แค่เปิดมือถือดูก็เห็นหน้าเขาแล้ว
เออจริงด้วยเนาะ ไปงั้นเราไปเก็บข้าวของกันดีกว่า
ไป
เข้าไปแล้วนะทีรักก็ดูแลตัวเองด้วยนะโอเค
โอเค
เฮ้ย ไอ้พวกชนบท กูจะไปทำงานในเมืองแล้วนุ้ยต่อไปอ่ะพวกมึงห้ามมาป้วนเปี้ยนแถวบ้านกูเด็ดขาดมึงได้ยินไหมเนี่ยเฮ้ย นะไม่งั้นแล้วก็มึงอย่าหาว่ากูไม่เตือนนะเว้ยเพราะว่าที่บ้านกูเนี่ยกูได้ติดกล้องไว้ทุกซอกทุกมุมทุกรูนูขม
ลูกขุมขน
<laughs> ทุกรูขุมขนไว้หมดแล้วด้วยโดยเฉพาะไอ้ผมทองไอ้ป๊อตมึงอะนะตัวดีเลยมึงอย่ามาป้วนเปี้ยนเว้ยแล้วอย่าหาว่ากูไม่เตือนอะมึงเข้าใจเปล่าวะเออกูจะเอาไปฟ้องด้วยถ้ามึงเข้ามาในเขตหมู่บ้านกูเนี่ย
โอ้ยที่รักเลิกป่าวประกาศทีเถอะป่านี่เขารู้กันทั่วหมู่บ้านแล้วว่าที่รักติดกล้องอะ
ก็เขาก็ตั้งใจให้ทั่วหมู่บ้านรู้เนี่ยแหละที่รักเพราะว่า เขาอะ ไม่เชื่อใจพวกนี้ ไม่เชื่อใจพวกมันเลยโดยเฉพาะไอ้เนี่ยไอ้ผมทองกับไอ้แหลมอะไอ้แหลมอะมันชอบล็อกแลกอะเนี่ยสองตัวนี้นะเออกลางคืนมันชอบมาชวนพี่ไอ้สองตัวนี้ไปชอบชวนพี่ไปนวดไปอะไรเงี้ยพี่ก็ปฏิเสธแล้วเพราะพี่มีเมียแล้วเป็นคนรักครอบครัวพี่ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกไม่เหมือนไอ้แหลมกับไอ้ป๊อตอะไม่เหมือน แล้วเดี๋ยว แต่ก่อนที่เขาจะไปอะ เขามีเรื่องอะไรอยากจะฝากที่รักหน่อยอะ
อะไรอีก
ก็ถ้าเกิดว่าเขาไปทำงานแล้วเนี่ยเน็ตหลุดหรือว่ามีเหตุอันใดที่ทำให้พี่ดูกล้องวงจรปิดไม่ได้เนี่ย ที่รักต้องรีบวิดีโอคอลหาเขาทันทีเลยนะเพราะว่า ถ้าไม่งั้นน่ะขาดการติดต่อเป็นระยะเวลานานเนี่ยพี่อาจจะฟุ้งซ่านไม่เอางานเอาการไม่กินไม่นอนทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยจนพี่ก็ต้องซื้อตั๋วรถไฟเพื่อที่จะบึ้นกลับมาหาที่รักในทันทีเลยนะถ้าที่รักไม่โทรกลับมาหรือว่าติดต่อหาพี่เนี่ย
จ้า ที่รักไม่ต้องห่วงนะเขาจ่ายบิลตรงเวลาทุกครั้งเลย อีกอย่างกล้องที่ที่รักติดไว้อะมันเป็นโซลาร์เซลล์เนาะไม่ดับหรอก
โอ้ดีมากเลยจ้ะที่รักดีสุดๆไปเลย แต่มีอีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดว่า หลังจากที่พี่ไปทำงานแล้วเนี่ยไปอยู่ในเมืองไปอยู่แถวทองหล่อแล้วเนี่ยไม่ว่าพี่จะโทรมาหาที่รักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลางคืนหรือกลางวันตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นตอนบ่ายตอนไหนก็ได้ที่พี่โทรมาเนี่ยที่รักก็ต้องรับสายทุก24ชั่วโมงเข้าใจไหมไม่งั้นแล้วก็ถ้าพี่โทรมาแล้วไม่ติดหรือว่าไม่รับสายไม่ on air ไม่อะไรต่างๆนานาเนี่ยพี่จะไม่เพียงแต่นั่งรถไฟกลับมาแต่พี่จะนั่งเครื่องบินกลับมาเข้าใจไหม
โอเคจ้าเดี๋ยวเขาอ่ะจะเปิดโทรศัพท์รอที่รัก24ชั่วโมงเลยนะที่รักโอเคไหมถ้าโอเคอ่ะไปได้ละ
โอเคจ้ะเปิดแข่งกับเซเว่นเลยนะ
ไป
<laughs> เดี๋ยวเขายังพูดไม่จบเลยจะรีบไปไหนก่อน ถ้าหากว่าเข้าหน้าร้อนแล้วเนี่ยห้ามใส่กระโปรงห้ามใส่ถุงน่องห้ามใส่ชุดสั้นๆบิกินี่อะไรต่างๆด้วยนะโอเคไหมเพราะว่าถ้าที่รักแอบใส่แล้วก็พี่จะไม่เอางานเอาการไม่ทำอะไรพี่จะฟุ้งซ่านพี่จะนอนไม่หลับแล้วพี่นอนไม่หลับปุ๊บพี่ก็จึงทำให้เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้พี่อยากกลับมาบ้านขี่เครื่องบินกลับมาบ้านหาที่รักนะเข้าใจไหม
อืม
ห้ามเลยนะที่รักอ่ะชอบแอบใส่นะ
โอเค พี่วางใจเหอะหนูไม่ใส่หรอกหนูจะใส่แค่ไอ้กางเกงยีนที่พี่ซื้อให้นี่แหละ
ดีแล้วก็มีอีกเรื่องนึงถ้าเรื่องนี้ที่รักทำได้นะพี่จะรีบบึ่นก้นไปเลยนะพี่จะรีบไปเลย
โอเคพูดมา
<coughs> ระหว่างที่เขาไม่อยู่เนี่ยนะที่รักห้ามพูดห้ามคุยกับผู้ชายคนอื่นเข้าใจไหมถ้าที่รักไปแอบพูดแอบคุยกับผู้ชายคนอื่นเนี่ยนะมันจะทำให้พี่เนี่ยเหมือนเดิมเลยแบบ option เมื่อกี้เลยฟุ้งซ่านไม่เอางานเอาการนอนไม่ได้กินไม่หลับดื่มน้ำวันละ8 ชั่วโมงพักผ่อนวันละ8 แก้วเนี่ยพี่ทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นพี่จะทำให้เราทะเลาะกันอีกพอเราทะเลาะกันเราก็ต้องตบตีกันเราก็ต้องโอ้โหใส่บัตรทารุทักใส่กันอีกแล้วทำให้มันไม่เกิดผลประโยชน์อะที่รักมันทำให้พี่ต้องขี่เครื่องบินกลับมาหาที่รักอีกอะเข้าใจไหม ที่รักต้องทำไม่ได้นะก็ได้เข้าใจที่พี่พูดไหมเนี่ย
เข้าใจแต่มันเกินไปเปล่าพี่ถ้าสมมติแบบมีคนส่งมาส่งของหรือหนูไปตลาดออกไปทำธุระข้างนอกเงี้ยพี่จะไม่ให้คนหนูคุยกับคนอื่นเลยเหรอ
แฮ่
ฮะ
นั่นไงแค่นี้ที่รักก็ทำให้พี่ไม่ได้เหรอฮะ แค่คุยกับผู้ชายคนอื่นห้ามคุยกับผู้ชายคนอื่นแค่นี้ที่รักทำให้พี่ไม่ได้ว่าโธ่เอ้ยที่รักเป็นคนประเภทไหนเนี่ยฮะผู้หญิงทุกคนอ่ะเขาทำให้ได้นะเขาทำเพื่อผู้ชายได้แต่ที่รักโอ้โหแค่ห้ามคุยห้ามติดต่อห้ามพูดห้ามมองกับผู้ชายคนอื่นเป็นเวลาแค่หลายสิบปีเองอะแค่นี้ที่รักทำให้พี่ไม่ได้เหรอโอ้ไม่เป็นไรถ้าที่รักทำให้พี่ไม่ได้แค่นี้นะพี่ไม่ไปละพี่อยู่บ้านนี่แหละโอ้ทำแค่นี้ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากแค่นี้ไม่ได้ปะโถคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงประเภทไหนเนี่ยฮะคุณแบบคุณเนี่ยนะดีแค่ไหนแล้วที่มีพี่เป็นผัวเนี่ยถ้าไม่ใช่พี่เนี่ยนะไม่มีใครเอาหรอกโอ้ บอกว่าทำโอ้พี่ไปทำงานแค่ไม่กี่ปีห้ามพูดห้ามคุยกับผู้หญิงผู้ชายคนอื่นแค่นี้ทำให้พี่ไม่ได้ปะโถคุณไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะเดี๋ยวคืนนี้นะนอนนอกบ้านเลยเข้าใจไหมนอนนอกบ้านเลยนะ
เอาเฮ้ยพี่ไปทำงานก่อน
ไม่ไปแล้ว มึงไม่ซื่อสัตย์
ฮะ
มึงไม่ซื่อสัตย์